สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kaoyod Happy Shooting นะครับวันนี้ก็มากับเจ้าตัวนี้ครับ CZ Shadow2 Carry นะครับก่อนอื่นแล้วทำความปลอดภัยให้กับตัวปืนก่อน โอเค ตัวนี้นะครับเป็น CZ Shadow2 Carry นี่นะครับแบบนี้เลยสวยๆเป็นกิฟสีดำนะครับสามารถติด dot ได้ด้วยนะครับเป็น OR ของเขามีอะไรบ้าง จะมีศูนย์นะครับมาให้เลยสามารถใช้ศูนย์ได้นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ติด dot แล้วก็นี่ครับนกง้างเสร็จนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีที่ เขาเรียกว่า half cock ครับกดมาปุ๊บ นกเขาก็จะลดไว้ที่ตำแหน่ง half cock แล้วก็สามารถทำการยิงแบบนี้จะได้ง่ายแต่ถ้าเรายิงแบบ double เนี่ยมันจะยาก นี่ครับน้ำหนักของไก double แล้วก็ไกซิงเกิลนะครับก็ไม่ได้ว่าจะหนักมาก นะครับก็ พอใช้ได้มาตรฐานนะครับในปืน carry ในปืนพกทำงานนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามา ลองยิงดูครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับได้ตัวนี้มาพร้อม dot ครับเป็น dot shield นะครับ RMSD นะครับเป็น dot ระบบที่ auto ปิดอย่างเงี้ยมันก็จะดับเลยนะครับฝาครอบแล้วก็เปิดออกมาสามารถใช้งานได้เลยอีกอย่างนะครับก็ ปรับแสงที่อัตโนมัตินะครับมันไม่มีปุ่มที่ต้องปรับเพิ่มลดแสงนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวลองยิงกันเลยครับไป ครับเดี๋ยวจะมาลองยิงกันเลยครับ CZ Shadow2 Carry ค่อนข้างดีนะครับ โอเคเลย ลองหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอีกนัดหนึ่งในนี้ เดี๋ยวลองยิงแบบ double ดูสักนัดครับ ก็ใช้ได้ครับ
อันนี้คืออะไรพี่โหมด safe เหรอ
รถนก
ฮะ
รถนก
โหมดนก อันนี้เราเล็งตรงนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้หมดเลย
แต่ว่าดอกมันบางอ่ะผมเพิ่มได้ไหม
ได้เท่านั้นแหละ
อ๋อ
มันออโต้
อ๋อใช่ออโต้เนี่ย
ตรงมือมันนะ
มองไม่เห็นเลย ตกท้องนะ
ครับแล้วต่อไปจะเป็นการ reload นะครับอันนี้มีกระสุนอยู่ใน ตัวปืนไปแล้ว แล้วก็แม็กเปล่าเข้าไปเดี๋ยวเอาแม็ก สำรองไว้ตัวนี้ยิง2นัดนะครับ ปั้ง reload ยิงอีก2นัด เอ้ยอีก1นัด เดี๋ยวดิอัพ ใช้ได้เลยนะครับ อีกดิวนึงเอ้ยอีกครั้งหนึ่งครับดิวนี้เป็นดิวการ reload นะครับ emergency load ก็คือ ยิงให้เข้าเป้า2นัดเนี่ย ยังไงก็ได้ นะครับ กระสุนวิธีการบรรจุก็คือบรรจุใส่ magazine นะครับ ให้เต็มเลย1แม็กแล้วก็โหลดเข้าไปแล้วก็ดึงปุ๊บ แล้วก็เอาแม็กที่ไม่มีกระสุนนะแม็กเปล่าเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ stand by up โอเคประมาณนี้ แล้วอีกนัดหนึ่งนะครับลอง ดูมือเดียวดูเป็นไง ท่านี้เลย เอาวางดีกว่ามือเดียวนะครับ เอาแบบ รถนกนะ รถนกแบบนี้ half cock โซมือเหนือ ไหล่ stand by up โอเค เสร็จเรียบร้อย Shadow 2 Carry